รถหนักพี่น้องรถหนักขนาดได้นี่นะเบิ่ง สิบสองล้อพี่น้องคนเครื่องเขาเต็มเลย อืมคนเครื่องก็เต็มเลยพี่น้อง ท้ายกันแล้วก็ รถก็ติดพี่น้องโอ้รถข้างหน้าก็หลายกระดอ รถหลายกระดอพี่น้องเอือเอือเลย ปึ๊บปับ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  หลายกระดอกพี่น้องรถหลาย เข้ามาในเมืองวันนี้รถหลายกระดอกพี่น้องเข้ามาในเมืองรถหลายขนาดพี่น้องวันนี้ เอา เดี๋ยวถอยหลังมาพี่น้องเอ้ย ถอยหลังมาแล้วรถหลายกระดอก โอ้รถเลี่ยนเลยพี่น้องเอ้ย รถหลายกระดกกระดอกผม สิไปทางใด นี่ก็รถใหญ่กระดอก เข้ามาในเมืองวันนี้พี่น้องรถหลายกระดอก โอ้ รถหลายพี่น้องรถหลาย ช่วงโควิดเอือเอือขนาดเลย